พยานปากเอกเอาใจออกห่าง ถามไม่ไปศาลได้ไหม จากกรณีที่มีกระแสดราม่าเกี่ยวกับการแตกคอกัน ระหว่างคนที่เคยสนิทกันมาก และเคยให้การกับพนักงานสอบสวนว่าพร้อมจะเป็นพยานให้ ผู้ที่ถูกสงสัยว่าอาจเป็นผู้ร้ายทำร้ายน้องชมพู่จนถึงแก่ความตาย แต่เมื่อเวลาผ่านมาสักระยะหนึ่ง ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนั้นเปลี่ยนแปลงไป จนพยานคนนี้ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับคดีและอาจขอถอนตัว จึงขอสอบถามมายังทนายท่านหนึ่งว่า ถ้ามีหมายเรียกให้ไปเป็นพยานในชั้นศาลไม่ไปได้ไหม คำตอบคือ ถ้าคนคนนั้นที่ทางเจ้าหน้าที่สงสัยไม่ได้ถูกนำขึ้นไปสอบในชั้นศาล เพราะอาจจะไม่ใช่คนที่โดนหมายจับ ก็คือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป แต่ถ้าอีกฝั่งต้องการเบิกพยาน ซึ่งเป็นพยานปากสำคัญปากนี้ เพื่อให้ไปให้ปากคำซักถามในชั้นศาล คุณก็ต้องไป ถ้าไม่ไปอาจมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ทีนี้คำถามคือ ทำไมพยานจึงเปลี่ยนใจไม่อยากเป็นพยานแล้ว อันนี้เราก็คงพอเดาได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของบ้านกกอก มันบานปลายกลายเป็นเรื่องของการเปิดรับบริจาคสร้างแลนด์มาร์ค โดยไม่มีใครคิดจะตามคดีต่อ และถ้าพยานปากนี้ถ้าตอบไม่ตรงกับที่ให้การไว้ในชั้นพนักงานสอบสวน ถือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นเท็จ ไม่ว่าจะให้การกับเจ้าหน้าที่สอบสวน หรือที่ศาลแสดงว่าต้องมีเท็จส่วนใดส่วนหนึ่ง ก็จะถูกดำเนินคดีว่าให้การเท็จ และถ้าถูกซักถามว่าเห็นจริงไหม ว่าเป็นคนคนนั้นจริงๆ ถ้าตอบว่าไม่แน่ใจ เพื่อเลี่ยงปัญหา น้ำหนักก็จะไม่มากพอที่จะรับฟัง มีสามทางที่คดีนี้สามารถจะมีหนทางที่จะสามารถบ่งชี้ไปถึงผู้กระทำผิดได้คือ หนึ่ง คนบนเขา สอง คนที่บอกว่าถ้าผมถูกจับ ผมจะแฉให้หมด สาม พยานปากสำคัญ เพราะถ้าสามข้อนี้ถูกบีบมากๆ และไม่อยากโดนโทษหนัก เพราะอาจถึงขั้นโทษประหารชีวิตได้ ก็จะต้องมีคนออกมาพูดแน่นอน ไม่นานความจริงจะถูกเปิดเผยแน่นอน เพราะในวันที่ไปรับพระที่ให้ปากคำว่ากระสอบมีเพียงใบเดียว ตามที่สื่อได้นำเสนอไปนั้น แต่ปากคำที่ให้ไว้กับพนักงานสอบสวนบอกว่ามีสองกระสอบ ขอยกตัวอย่างคำพูดที่ผบตรเคยพูดไว้ว่า พูดกับตำรวจอีกอย่าง แต่อีกสองสามคนพูดอีกอย่าง หรือบอกไม่หมด คาดว่าเดือนมกราคมปีหน้านี้น่าจะมีข่าวดี ส่วนจะเป็นใครนั้นอีกไม่ช้า ความจริงจะปรากฏ ขอขอบคุณข้อมูลจากทนายท่านหนึ่งมาณที่นี้ค่ะ